วันนี้นะคะจะพาไปกินร้านลับนะคะ ที่อยู่ในตลาดสดธนบุรี เป็นร้านสุกี้นะคะ ที่เราเคยสั่งมากินที่บ้านนะคะ ชื่อว่าจินหลงสุกี้โบราณค่ะเขามาเปิดบูธนะคะ อยู่ถึงสิ้นเดือนมีนา ฝั่งโคมไฟแชนเดเลียนะคะ ใกล้ๆกับโซนผลไม้
เมื่อก่อนเราแม่เคยสั่งไปกินที่บ้านนะคะ อร่อยวันนี้เลยตามมากินที่ร้านเลยค่ะสุกี้น้ำสุกี้แห้ง
วันนี้ น้ำจิ้มสุกี้ของเขาอร่อยมากเคยสั่งไปกินที่บ้านนะ
ซุปอร่อยมาก โอ้เป็นไงล่ะ อร่อยเลยอะ ชอบน้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุปหมูชิ้นขนาดนี้เลยนะ แม่ชอบมากินที่ร้านนะ ขอน้ำจิ้มเพิ่มได้ ตลาดสดธนบุรีค่ะ
อันนี้จะเป็นสุกี้แห้งรวมมิตรนะคะอุ้ยเป็นคนชอบกินสุกี้แห้งมากเลยนะคะแล้วมาเจอร้านนี้นะคือบอกเลยว่าน้ำจิ้มก็อร่อยสะใจมากเลยชอบกินน้ำจิ้มเยอะๆนะมาที่ร้านได้เลยนะเพราะว่าให้น้ำจิ้มแบบไม่อั้นเลย ใครชอบกินแบบสุกี้แบบโบราณนะต้องกินแบบเต้าหู้ยี้
นะ
ผักเขาเนี่ยยังกรอบอยู่เลยแล้วดูหมูเขา ชิ้นหมูเขาใหญ่นะ
นะ
หมูนุ่มมาก
หมูหมักแบบนุ่มเลย
นุ่มสุกี้จินหลงสุกี้โบราณอร่อยนะคะอยู่ที่ตลาดสดธนบุรีอร่อย
ใครมาไม่ทันบูธที่ตลาดสดธนบุรีนะคะเขายังมีสาขาที่เพลินจิตนะคะใต้ทางด่วนลง BTS เพลินจิตนะคะ มีที่นั่งทานด้วย อีกสาขาหนึ่งนะคะ สาขาหัวลำโพง สาขานี้หยุดทุกวันจันทร์นะคะ สั่งผ่านแอป Delivery ไม่มีหน้าร้าน ค้นหาคำว่าจินหลงสุกี้โบราณได้เลยค่ะ ใครสะดวกที่ไหนนะคะ ก็ลองไปชิมกันได้นะคะ อร่อยบอกต่อวันนี้นะคะ จินหลงสุกี้โบราณค่ะ